ชมพู่ดราม่าอีกแล้วน็อตให้คนทั้งโรงงานเจาะเลือดให้พ่อตา วิจารณ์เดือดละเมิดสิทธิมนุษยชน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีสายตาจับจ้องไปทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสไปซะทุกอย่างสำหรับครอบครัวของซุปตาดัง ชมพู่อารยา กับสามีไฮโซหนุ่มนักธุรกิจน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าแม้พวกเขาจะเจอดราม่าอะไร แต่ก็ no สน no care เดินหน้าต่อท่ามกลางกลุ่มแฟนคลับจำนวนมากเคียงข้างและคอย support และดราม่าฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วยกครอบครัวไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่งจบไปหมาดๆ คราวนี้มีดราม่าใหม่มาอีกแล้ว เนื่องจากล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งขุดคลิปสัมภาษณ์น็อตชมพู่เป็นคลิปเมื่อปี สองห้าห้าแปด ในรายการสามแซ่บที่มาเปิดใจเรื่องราวของความรัก ซึ่งช่วงที่ดราม่ากันคือ ช่วงที่ชมพู่เล่าสมัยที่น็อตจีบแรกๆว่ามีช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวดัง คุณพ่อของชมพู่ผ่าตัดจำเป็นต้องใช้เลือดเยอะน็อตโทรหาผู้จัดการชมพู่เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น ตามด้วยสั่งให้คนทั้งโรงงานที่มีอยู่เป็นพันๆคนเจาะเลือดเพื่อหาเลือดให้คุณพ่อชมพู่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างรีทวิตโพสต์ข้างต้นอย่างแพร่หลาย มีความเห็นกันประมาณว่าทำไมถึงกล้าเล่าเรื่องที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนได้อย่างหน้าตาเฉย การบริจาคเลือดควรเป็นไปด้วยความสมัครใจไม่ใช่แบบนี้ จะอ้วกอะมองคนในโรงงานตัวเองเป็นอะไร เขาก็คนไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามองในแง่กฎหมายแรงงาน มันก็ทำไม่ได้หรอก แต่ตัดภาพมาในความเป็นจริง ใครจะกล้าปฏิเสธ มันคือความร่วมมือกึ่งบังคับทำอย่างกับไม่เคยเห็นพวกนายจ้างเอาเปรียบลูกจ้างไปได้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ตอนนั้นคือรู้สึกชื่นชมนะ ความรักอันสวยงามดุจเทพนิยาย คุณน็อตเป็นผู้ชายที่น่ารักและอยู่เคียงข้างแม่ชมมาตลอด blah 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 แต่ตอนนี้พออ่านอีกที คิดใหม่อีกที มันไม่มีอะไรให้ชื่นชมเลยนี่หว่า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าเป็นประเทศโลกที่หนึ่งจะไม่มีการเล่าออกสื่อแบบนี้หรอก เพราะมันคือเรื่องน่าอับอาย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดาราที่ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองต้นทุนสูงกว่าคนอื่นนี่เอง ไม่แปลกใจอะแต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกฝ่ายเข้ามาแย้งว่า นี่เป็นรายการบันเทิงเมาท์มอย จะมาตีความว่าเขาละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยเหรอ เขาอาจจะไม่ได้บังคับ หรือผู้ที่บริจาคอาจจะได้รับเงินเป็นสินน้ำใจ เสพข่าวพอสนุกอย่าคิดมากกับวงการมายา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ